สวัสดีครับ พบกันวันที่ 1 เมษายน 2025 นะครับ ราคาทองไทยครับไปแล้วครับ 50,000 เรียบร้อยนะครับ เหมือนที่บอกครับ ค่าเงินบาทก็ยังคงอ่อนค่าขึ้นมาด้วยนะครับ ต่อให้ไม่แรงมากเท่าไหร่ แต่ราคาทอง spot ครับ 3132 แล้วครับ ไปแล้วไปอีกนะครับ และก็มีโอกาสที่จะไปต่อนะครับ มองว่าหลังสั้นๆก็น่าจะมีราวๆ 3150 จนถึง 3160 นะครับ แต่เหมือนที่คุยกันในทุกๆวันนะครับ มองว่ายังไงขึ้นมากำไรก็ขายอย่างเดียวครับ ปล่อยให้เขาไปนะครับ ถ้าเขาจะขึ้นแรงขนาดนี้ครับ ต่อให้ปัจจัยพื้นฐานของเขาเองนะครับ ก็ยังคงที่จะเป็นกังวลในเรื่องของภูมิรัฐศาสตร์จากทางสหรัฐอเมริกานะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของภาษีเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสงครามเองนะครับ ไม่ว่าทั้งตะวันออกกลางเองหรือรัสเซียกับยูเครนเองที่ก็ยังไม่มีการหยุดยิงที่ 100% นะครับ ซึ่งทรัมป์เองก็เริ่มออกมาบ่นรัสเซียแล้วนะครับ ว่าสงสัยอาจจะต้องมีการคว่ำบาตรเกิดขึ้นนะครับ เพื่อที่จะทำให้สงครามระหว่างรัสเซียยูเครนนั้นหยุดนิ่งลงอย่างแน่นอน แต่ก็มองว่าก็ไม่น่าจะมีผลกับรัสเซียเท่าไหร่ครับ เพราะจริงๆก็คว่ำมาตลอดอยู่แล้วนะครับ ตั้งแต่เกิดเรื่องนะครับ แต่ในส่วนของทองคำเราเองนี่นะครับ น่ากลัวจริงๆครับ ขึ้นมาตั้งแต่ต้นปีนะครับ ตอนนี้ขึ้นมากว่าประมาณเกือบๆ400 เหรียญแล้วนะครับ 300-400 เหรียญแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอันนี้แหละคือสิ่งที่น่ากลัวครับ ในระยะเวลาสั้น3เดือนที่ผ่านมาจริงๆแล้วเนี่ยภาวะสงครามก็อ่อนลงไปด้วยนะครับ แต่ก็มีเรื่องของภาษีของคุณประธานาธิบดีของผมเนี่ยแหละครับโดนัลด์ทรัมป์นะครับ หลังจากที่ท่านทุบราคาทองในวันที่หลังเลือกตั้งประธานาธิบดีเสร็จ หลังจากนั้นท่านดันราคาทองแหลกเลยนะครับ เนื่องด้วยปัจจัยในเรื่องของนโยบายทางเศรษฐกิจของท่านเป็นหลักเลยนะครับ นี่ก็เลยทำให้ตัวทองคำเองนะครับ ก็ขึ้นมาอยู่ในระดับ 3133 แล้ว เมื่อวานนี้เองนะครับ ภาษีนะครับ ก็มีการพูดนะครับ ถึงว่าประเทศที่อาจจะต้องโดนเรื่องภาษีของทรัมป์อีกก็อาจจะโดนราวๆ 15% นะครับ ทำให้ตลาดหุ้นสหรัฐเองเนี่ย rebound กลับขึ้นมาได้นะครับ เพราะว่าเมื่อวานนี้ตอนแรกเองเนี่ยตลาดเปิดมาก็ค่อนข้างแดงตามตลาดเอเชียไปก่อนนะครับ แต่แล้วสุดท้ายก็กลับมาปิดบวกได้โดยเฉพาะอุตสาหกรรมดาวโจนส์นะครับ เริ่มมองว่าตัวของ tax ของทาง tariff ของทางโดนัลด์ทรัมป์นะครับก็น่าจะไม่ได้รุนแรงเหมือนที่คาดการไว้ และทรัมป์เองก็ออกมาพูดนะครับว่าเขาเองเป็นภาษีต่างตอบแทน ซึ่งก็อาจจะมีเซอร์ไพรส์ตลาดในคืนวันพรุ่งนี้ก็ได้นะครับ และทองคำเราเองเนี่ยแหละครับต้องระวังให้ดีครับว่าถ้าพรุ่งนี้ราคาในเรื่องของภาษีนะครับในเรื่องของกำแพงภาษีเนี่ยไม่ได้เป็นไปอย่างคาดการไว้การขึ้นพุ่งแรงๆแบบนี้ก็อาจจะโดนเทขายอย่างแรงลงมาได้นะครับ เพราะว่าที่ผ่านมาครับตอนนี้ 4 วันแล้วนะครับขึ้นมากว่า 130 ถึง 150 เหรียญยิ่งกว่าวิกฤต crisis ต่างๆ หรือสภาวะสงครามอีก ซึ่งก็มองว่าตัวของราคาเนี่ยค่อนข้างที่จะ overbought มากเกินไปแล้วนะครับ ทั้งเครื่องมือ RSI เองหรือตัวของ MACD เองครับอาจจะไปต่อได้ละครับ 3150 จนถึง 3160 แต่ถ้าแถวนั้นแล้วก็บอกได้อย่างเดียวครับว่าตัวใครตัวมันดีกว่าครับ อย่าไปถือเลยครับ สินทรัพย์ทุกสินทรัพย์มีมูลค่าของเขาครับ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตาม over value เมื่อไหร่ครับ ก็โดนเทขายแหลก เราจะเห็นมาแล้วนะครับ ตั้งแต่ ราคาน้ำมันหรือหุ้นเองนะครับซึ่งหุ้นกลุ่มหลักๆของสหรัฐที่โดนตอนนี้ก็น่าจะเป็นหุ้นกลุ่ม tech ที่เราเห็นนะครับว่าขึ้นกันมาร้อนแรงเหลือเกินจาก2ปีที่ผ่านมาครับตอนนี้ก็โดนเทขายแทบทุกวันนะครับในส่วนนี้ทองคำเองครับการขึ้นมาอย่างต่อเนื่องโดยปัจจัยพื้นฐานก็อาจจะมีผลดีในเรื่องของดอลลาร์แต่โดยรวมแล้วก็ไม่ได้จะเข้ามาแทนที่ดอลลาร์สหรัฐได้ทั้งหมดเพราะฉะนั้นแล้วการที่ขึ้นมาแบบนี้ก็ต้องระวังแรงเทขายหนักๆให้ดีนะครับยิ่งใกล้สงกรานต์แล้วยิ่งน่าเป็นห่วงนะครับผมในส่วนถัดมาครับ USD ไทยบาทก็ ทรงครับออกด้านข้างมากกว่านะครับในทางเทคนิคแล้วเพราะเหมือนที่บอกนะครับว่าธุรกิจไทยไม่ได้มีอะไรที่มันดีขึ้นและตัวของสภาวะในเรื่องของแผ่นดินไหวเองครับก็น่าจะส่งผลระยะยาวตามมาอีกในหลายๆเรื่องนะครับก็จะเห็นเอฟเฟกต์อย่างเมื่อวานนะครับที่เริ่มมีความตื่นเต้น panic ออกมาในหลายๆพื้นที่นะครับและตรงนี้เองนะครับถ้าคนกลับไป work from home ครับ อุตสาหกรรมย่อยๆการค้าขายในตลาดต่างๆยิ่งซบเซาเข้าไปอีกอันนี้แหละครับที่น่ากลัวเข้าไปอีกนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเม็ดเงินใหม่ๆไม่ได้เข้ามาทำให้ตลาดหุ้นไทยเองเนี่ยไม่มีทางแข็งค่าลงไปได้อย่างง่ายครับตอนนี้ก็ได้แต่ทรงนะครับนอกจากอย่างเดียวครับถ้าเกิดเมื่อไหร่ก็ตามทองคำทิ้งดิ่งลงมานั่นแหละครับบาทไทยน่าจะอ่อนอย่างรุนแรงซึ่งอันนี้ก็ต้องระวังให้ดีนะครับสำหรับผู้ที่ จะทำในเรื่องของนำเข้าหลังจากนี้นะครับเพราะว่านำเข้าอาจจะนำเข้ามาในเรื่องของวัสดุก่อสร้างต่างๆเพื่อที่จะมาใช้ช่วยในเรื่องของการแก้ปัญหาที่มันกำลังเกิดขึ้นอยู่ในเรื่องของแผ่นดินไหวก็ได้นะครับแต่ถ้าตัวของ FX ไม่ได้ดูแลให้ดีครับขึ้นพรวดเดียวอาจจะแรงเลยก็ได้นะครับหลังจากถ้าราคาทองคำปรับตัวลดลงเพราะฉะนั้นแล้วต้องติดตามกันให้ดีครับ Dollar Index เองครับก็ไม่ได้มีปัจจัยอะไรเข้ามามากครับก็ทรงอยู่ในช่วงกรอบราวๆ102 103จนถึง104ตรงนี้นะครับเพราะว่าตัวของดอลลาร์สหรัฐก็ไม่ได้แกว่งมากนักไม่ได้มีปัจจัยอะไรเข้ามานะครับที่จะทำให้ดอลลาร์เองเนี่ยแข็งค่าขึ้นไปมากหรืออ่อนค่าลงมานะครับเนื่องจากในเรื่องของนโยบายภาษีก็ยังไม่ชัดเจนเหมือนที่บอกแล้วครับว่าตอนนี้ก็คงเป็นในลักษณะ sideway ออกไปด้านข้างครับในส่วนของ US Bond Yield เองนะครับ US Bond Yield ครับตอนนี้ก็อยู่ราวๆ 4.2 นะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะลงไปอีกได้นะครับเพราะว่าตัวของเศรษฐกิจสหรัฐเองก็เท่าที่ผ่านมาครับถึงแม้ว่าตัวของ กำแพงภาษีจะมีผลต่อทำให้การคาดการณ์ว่าเงินเฟ้อเนี่ยจะสูงขึ้นในสหรัฐนะครับแต่ก็ภาพโดยรวมๆแล้วครับเศรษฐกิจสหรัฐก็ยังออกมาแข็งแกร่งอยู่หลังจากที่ประธานเฟดก็ได้มีการออกมาพูดย้ำเตือนนะครับว่าเขาก็พยายามที่จะดูแลในเรื่องของเงินเฟ้อให้อยู่ในกรอบที่เขาคาดการไว้แต่ก็ไม่สามารถที่จะจัดการได้เบ็ดเสร็จเด็ดขาดเนื่องจากนโยบาย กำแพงภาษีที่เกิดขึ้นครับแต่กำแพงภาษีเองก็อาจจะส่งผลในเรื่องของระยะยาวนะครับที่อาจจะทำให้เศรษฐกิจสหรัฐโตแบบแข็งแกร่งได้นะครับเพื่อที่จะทำให้ผู้ที่กำลังตามไล่ขยี้มาอย่างจีนเองเหนื่อยแต่ก็ต้องระวังให้ดีครับเพราะว่าที่ผ่านมาครับตัวหุ้น tech เองของสหรัฐเองขึ้นมาบวกต่อกันเหมือนที่เมื่อกี้เราคุยไปครับแต่หลังจากที่อาลีบาบาเองนะครับออกมาพูดเรื่องของการที่จะเริ่มมีการทำไมโครชิปแบบเดียวกับในส่วนของ NVIDIA เองก็ทำให้ตัวของหุ้น tech ของสหรัฐเองก็ลงอย่างต่อเนื่องนะครับเพราะต้นทุนที่มันต่างกันพอสมควรครับในส่วนของราคาน้ำมันครับเมื่อวานนี้ก็พุ่งปี๊ดขึ้นมานะครับสาเหตุก็ เนื่องจากในเรื่องของตะวันออกกลางนี่แหละครับที่กลับมามีประเด็นกันอีกครั้งหนึ่งครับราคาน้ำมันก็เลยกลับขึ้นมาที่ราวๆ70 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลอีกครั้งแล้วนะครับกราฟก็เลยกลับมาดูดีนะครับแต่โดยรวมๆแล้วก็มองว่า 73 74 หรือ 71 แถวนี้นะครับขายทำกำไรไปก่อนดีกว่านะครับกองทุนน้ำมันนอกจากถือเย็นๆอยากจะถือไปเรื่อยๆก็ลองดูได้ครับเพราะถ้าเกิดวิกฤตในเรื่องของภูมิรัฐศาสตร์ในตะวันออกกลางอีกราคาทองคำก็อาจจะปรับตัวขึ้นมารุนแรงได้หรือรวมไปถึงการคว่ำบาตรรัสเซียของทางคุณโดนัลด์ทรัมป์ของเรานะครับซึ่งก็อาจจะทำให้ราคาน้ำมันได้กลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งแต่ถ้าน้ำมันได้ขึ้นมาสิ่งที่น่ากลัวก็คือเงินเฟ้อนั่นแหละครับตัวเลขนี้มันเป็นหัวใจหลักของเงินเฟ้อเลยนะครับในเรื่องของราคาน้ำมันในส่วนนี้เพราะฉะนั้นแล้วตรงนี้ก็ระวังให้ดีครับ ท้ายที่สุดแล้วครับตัว SET Index บ้านเราครับก็เหมือนที่เห็นเมื่อวานนี้นะครับอ่อนปลกเปรียกมาแล้วนะครับปรับลงมาก็ราวๆ1158นะครับราคาปิดนะครับแต่โดยรวมแล้วก็ยังพยายามช่วยกันรับอยู่ที่1150ครับแต่บอกเลยครับว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามมีเหตุการณ์สะท้อนกลับขึ้นมาอีกครั้งเดียวครับ1150เอาไม่อยู่ครับข้างล่าง 1,100 ก็อาจจะต้องเอาไม่อยู่ไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วตรงนี้เองครับก็ระวังให้ดีนะครับสำหรับ SET Index หุ้นไทยนะครับเพราะว่าภาพในระยะยาวระยะภาพ1ปีเองนะครับ SET Index ดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยนะครับเนี่ยครับตัดหัวลงกันมาหมดเลยนะครับทั้งเครื่องมือทางเทคนิคต่างๆแล้วและจุดรับของเขาเองถ้ามองกราฟเทคนิคครับ 1,000 จุดครับสำหรับ SET Index ถ้าถึงตรงนั้นแล้วเนี่ยก็เป็นอะไรที่น่ากลัวมากนะครับสำหรับตัว SET Index เองเพราะนั้นแล้วตรงนี้ก็ภาวนาว่า 1150 ขอให้รับอยู่ไปนะครับและก็ไม่มีเรื่องอื่นเข้ามาที่จะแทรกแซงเพราะไม่ฉะนั้นแล้วตัว SET Index เราก็คงที่จะไปเจอกันจริงๆที่ 1,000 เหมือนที่นักวิเคราะห์หลายๆที่มองครับในส่วนถัดมาครับกลับมาที่ทองคำเองถ้ามองในระยะยาวภาพใหญ่ครับจะเห็นว่าทองคำเนี่ยปรับตัวขึ้นมาแรงต่อเนื่องนะครับ3ปีติดต่อกันนะครับตั้งแต่ 1,600 จนมาถึง 3,000 นะครับเป็น 100% นะครับในส่วนนี้เพราะฉะนั้นแล้วก็ต้องระวังแรงเทขายให้ดีเหมือนที่เราบอกนั่นแหละครับแต่ว่าภาพใหญ่เทรนใหญ่ของเขายังคงไปได้ boost ไปได้ตลอดนะครับก็อย่าไปเอาเรือขวางเลยนะครับเพราะขวางไว้ช่วงนี้ก็ยังไม่ใช่สิ่งที่ดีนักแต่ถ้ากำไรก็ออกมาก่อนแล้วก็มารอดูครับแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามครับแรงเทขายหนักๆลงมาก็ follow sell ตามเข้าไปเลยครับเล่นสั้นเก็งกำไรไปได้ในส่วนนี้นะครับผมก็ลองดูครับแต่ถ้าเล่นระยะยาวก็เหมือนเดิมครับมองว่า 3,000 นู่นแหละครับถึงจะซื้อสำหรับเรารายย่อยถ้าใครไม่ใจแข็งพอซื้อแถวนี้ก็ระวังกันให้ดีนะครับผมและท้ายที่สุดแล้วครับเหมือนที่บอกทุกครั้งครับการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับโปรดศึกษาความเสี่ยงของการลงทุนของท่านให้ดีนะครับ product ที่ใช้ในการลงทุนนะครับไม่ว่าจะเป็นทองแท่งไม่ว่าจะเป็น Gold Future ไม่ว่าจะเป็น CFD หรือตลาดอื่นๆเองรวมถึงกองทุนนะครับก็ศึกษาให้ดีนะครับว่าถ้าเกิดปัญหาแล้วจะเกิดอะไรขึ้นล่าสุดเมื่อวานนี้ก็มีข่าวเกี่ยวกับร้านทองบางร้านนะครับที่ออกมาถูกฟ้องร้องกันไปแต่ก็ติดตามข่าวกันให้ดีครับเพราะในโลกโซเชียลแล้วก็มีการเผยแพร่ข่าวกันจนวุ่นวายไปหมดนะครับและความเชื่อมั่นตลาดทองไทยก็จะเสียไปด้วยซึ่งตรงนี้เองผมมองว่าระยะ สั้นอาจจะเป็นอย่างนั้นแต่ยังไงแล้วภาพรวมมีหน่วยงานที่ดูแลควบคุมอยู่แล้วนะครับร้านทองคงไม่ได้ทำอะไรที่ทำให้เสียหายขนาดนั้นแต่ก็หลายๆคนก็ไม่ไว้ใจก็ลองดูกันครับว่ามี product อื่นหรือมีทางเลือกอื่นในการลงทุนทองคำของท่านหรือไม่นะครับและท้ายที่สุดแล้วครับยังไงฝากกดหัวใจกดแชร์กดเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับคนทำเพจและอย่าลืมตามนะครับ Nugget Club ของเราครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ